คืนนี้ ไม่รู้เป็นอะไรอยู่ดีๆอยากมองที่ดวงดาว จริงไหม เรื่องที่เคยได้ยินเกี่ยวกับดาวอยากรู้ว่าจริง
ข้อสอบโควต้ามช.ปี 40 กำหนดให้ n เป็นจำนวนเต็มบวกที่ทำให้ผลบวก n พจน์แรกของอนุกรมเลขคณิต7บวก15บวก23บวกไปจนถึงพจน์ที่ n มีค่าเท่ากับ 217 และสิ่งที่โจทย์ถามคือ2ยกกำลัง n บวก2ยกกำลัง n บวก1บวกไปจนถึงพจน์ที่ n คือ2ยกกำลัง 2n ทั้งหมดส่วน2ยกกำลัง8มีค่าเท่ากับเท่าใดจากโจทย์นะคะเราก็จะวิเคราะห์กันก่อนว่าโจทย์ให้อะไรบ้างและโจทย์ต้องการถามอะไรนะคะ จากโจทย์กำหนดให้ n เป็นจำนวนเต็มบวกดังนั้นค่า n ที่ได้จะต้องมีค่ามากกว่า0ค่ะ และจากโจทย์นะคะเราจะทราบค่า a1 มีค่าเท่ากับ7และสิ่งที่เราทราบจากโจทย์อีกก็คือผลบวก n พจน์แรกของอนุกรมนี้นะคะมีค่าเท่ากับ217แล้วเราก็จะหาค่า d นะคะโดยการนำพจน์ที่แก่กว่าลบพจน์ที่อ่อนกว่าค่ะเราก็จะได้ค่า d 15ลบ7ก็จะได้ค่า d เท่ากับ8นะคะ แล้วเราก็จะใช้สูตร Sn เท่ากับ n ส่วน2คูณกับ 2a1 บวก n ลบ1คูณกับ d นะคะ แล้วเราก็จะแทนค่าลงไปนะคะ217เท่ากับ n ส่วน2คูณด้วย a1 นะคะก็คือ7บวกด้วย n ลบ1คูณกับ d ก็คือ8นะคะ แล้วเราก็จะ แก้สมการเพื่อหาค่า n นะคะ n ส่วน2คูณกับ6บวก 8n จากตรงนี้เราก็จะได้เป็น 3n บวก 4n ยกกำลัง2แล้วเราก็จะนำมาจัดรูปนะคะ และนำมาแยกตัวประกอบค่ะ จะได้ 4n บวกกับ 31 และจะได้ n ลบ 7 ดังนั้นเราจึงจะได้ค่า n มา 2 ค่านะคะ ก็คือลบ31ส่วน4กับ 7 นะคะ แต่จากโจทย์ที่กำหนดให้ n ต้องมีค่ามากกว่า 0 นะคะ เราจึงจะใช้ค่า n เท่ากับ 7 เท่านั้นนะคะ และต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ก็คือ 2 ยกกำลัง n บวก 2 ยกกำลัง n บวก 1 บวกไปเรื่อยๆจนถึง 2 ยกกำลัง 2n ทั้งหมดส่วนด้วย 2 ยกกำลัง 8 นะคะ เราก็ได้ค่า n มาแล้ว เราก็จะแทนค่า n ลงไปนะคะ คือ 7 บวก 2 ยกกำลัง 8 2 ยกกำลัง 14 ค่ะ จากตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่า 2 นะคะ เป็นเลขฐานที่มีค่าเท่ากันนะคะ เราก็จะเอาเลขยกกำลัง เลขชี้กำลังนะคะ ขึ้นไปลบค่ะ ก็จะได้ค่าเท่ากับ 2 ยกกำลังลบ 1 บวก 2 ยกกำลัง 0 บวกไปเรื่อยๆนะคะ จนถึง 2 ยกกำลัง 6 ค่ะ แล้วเราก็จะทราบว่าอนุกรมเลขคณิตชุดนี้นะคะ มีค่า a 1เท่ากับ 2 ยกกำลังลบ 1 และมีค่า r เท่ากับ 2 ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใช้สูตร Sn เท่ากับ a 1คูณ r ยกกำลัง n ลบ 1 ส่วนด้วย r ลบ 1 นะคะ แล้วเราก็จะแทนค่าค่ะ เพื่อหาผลบวกของอนุกรมเลขคณิตนี้นะคะ a 1ก็คือ 2 ยกกำลังลบ 1 ตรงนี้ก็คือ 2 ยกกำลัง 8 ลบ 1 ส่วนด้วย 2 ลบ 1 ตรงนี้ก็จะได้เป็น 1 ส่วน 2 คูณกับ 255 นะคะ ตรงนี้ก็จะได้ค่าออกมาเป็น 227.5 เป็นคำตอบค่ะ
อยากจะเดินทางตามดาวสักที ดาวนำทางให้ที ให้ฉันนั้นเจอจุดหมายปลายทาง อยากจะเจอใครจริงใจสักที ดาวนำทางให้ทีหลงทางไปวันๆผิดถูกก็เดามั่วเรื่อยไป ถ้าเป็นจริงช่วยหน่อยพาฉันไปเจอสักที ก่อนนั้นไม่เคยแค่อะไร